วันนี้พบกับวีรกรรมนักรบนิรนาม 333 สังกัดกองพันทหารเสือพรานที่ 626 ในสมรภูมิศาลาภูคูน ประเทศลาว
ผมร้อยตรีอำพันธ์เฟื่องเงินครับสังกัด BC 626 ก่อนจะข้ามไปเนี่ยตอนที่รับสมัครเนี่ยของผมเนี่ยจะฝึกอยู่ที่ค่ายน้ำพอง แล้วกองพันผม1,026เนี่ย น่าจะเป็นกองพันเดียวที่เป็นทหารกองเกินทั้งกองพันครับแต่ว่ากองพันผมมาเป็นส่วนที่น่าจะเป็นกองพันเดียวที่ฝึกนานที่ฝึกเยอะมากครับ ฝึก3 เดือนเต็มๆนะอยู่ได้ประมาณสัก3 วัน 3 วันก็สั่งเคลื่อนย้ายโดยการเดินเท้านะครับเดินสแกลายหัวเนินสแกลายเดินไป แล้วก็ไปถึงเนินช่วงนั้นก็มีการปะทะกันเราเดินไประหว่างนี้มันเป็นป่ายาคาสูงมันยิง RPG เข้ามาปุ๊บผู้กองก็สั่ง M79 บอกเองก็เรียกผม M79 แล้วพวก 79 ไปบอกเคลียร์ขึ้นหน้าวิ่งขึ้นหน้าไปปุ๊บมันก็สวนด้วย ปืนเล็กอาก้าเข้ามาเพื่อนผม โดนเข้าหน้าอกวิ่งคู่กันขึ้นไปยังไม่ได้ทำการยิงเลยผมก็ยิงจาก9เคลียร์เสร็จปุ๊บหันไปดูเพื่อนก็ ตายตอนนี้เราเข้าตีอ่ะเครื่องบินปืนใหญ่เขาเคลียร์บนยอดเขาเคลียร์เสร็จพอร้อยสั่งเข้าตีก็เดินเข้าไปตี นี่เข้าตีมันเป็นป่ากล้วยตีนเขามันเป็นป่ากล้วยดงกล้วยพวกข้าศึกเขาเห็นเราเขาอยู่บนเขาเขาตั้งปืนกลไว้เราเดินเข้าซองครับเดินเข้าซองอ่ะไม่ต้องพูดถึงอะไรแล้วโหเกลื่อนไปหมดเครื่องบินขนกลับไม่ไหวอ่ะจนประมาณสัก5 เดือนหรือ6 เดือนได้ก็มีคำสั่งให้ไปที่ศาลาผู้คูณเพราะว่ามันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เขาต้องใช้ประจำมีวันก็วันนั้นวันที่จะแตกช่วงมันไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรเลยปืนใหญ่เลยมันยิง ข้ามฐานผมไปผมก็บอกเฮ้ยไปเว้ยเข้าหลุมกันดีกว่าลงคูเลตไอ้พวกกลุ่มกำลังได้เสียกันอยู่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันไม่ลงกูหรอกมันไม่แม่นหรอกนัดที่2ลงกลางเลยครับไม่ต้องไปพูดถึงไม่มีแล้วทั้งวงหายไปหมดผู้กองก็สั่งเราก็ยิงแฟร์ ยิงคอส่งสว่างตีนขาวทั้งตีนครับเหมือนอย่างกับมดขึ้นมาเลยครับผมยิงไอ้79ผู้กองว่ากดไปเลยผมว่ายิง79ปุ๊บไปผมคานหนีเลยไอ้9ยิงไปตุ้ม RPG สวนมาเลยถ้าผมไม่หลบไม่คานหนีผมตายเพราะเพื่อนผมอยู่หมวดหนึ่ง M60 เนี่ยยิงจนลูกปืนหมดอะแต่ว่าไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่ากระสุนเราไม่มีหมดปะทะหมดผมก็รอให้อากาศมันเปิดให้มันสว่างขึ้นมาจากตีนเขาแต่นี้จะเดินทางจะถอนตัวไปเพื่อจะไปอยู่102เพื่อนผมวิ่งมารับผมก็บอกว่าให้ไปดูเพื่อนเพื่อนมันโดนผมก็เข้าไปดูเขานั่นโดน RPG เข้าตรงนี้ครับ เนี่ยปากเนี่ยฉีกถึงนี่ใบหูเนี่ย ขาดไปเลยแล้วแบบเอามีดโกนขาด เขานอนอยู่ แล้วก็ตรงมือก็ขาดไปอย่างเงี้ยเลยเหลือแต่ตรงนี้เลย ผมก็เข้าไปหาเขา มันเจ็บปวดนะครับ เขาขอน้ำผมกินขอน้ำผมกินขอน้ำผมก็ป้อนน้ำเขากิน ป้อนน้ำเขากินเสร็จปุ๊บเขาก็สำลัก ออกมาเป็นเลือดเป็นก้อนๆสักพักก็ขาดใจตายออกมาเสร็จปุ๊บก็เอาผ้าพันโจห่อก็ขอห่อมาห่อมาจะมารับศพมันยิงห่อห่อก็ลงไม่ได้ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแรงแล้วสองเริ่มแรงแล้วแบกศพไปครับแบกศพจะไปวางไว้ที่สนามหอสนามหอก็สนามหอที่เราฐานกันแบกไปเสร็จปุ๊บคุณใหญ่ลงตรงสนามหอเลยครับทั้งคนแบกทั้งศพไม่เหลืออีกครับคาที่เลยคนแบก4คนก็ไปพร้อมศพบกรมก็ส่ง1019นาวิกโยธิน ขึ้นไปแทนผมเมื่อ1019ก็ขึ้นไปแทนผมเข้าไปเก็บศพเพื่อนผมเนี่ยพิเศษศรีจันทร์เนี่ยที่โดนปากฉีกเนี่ยก็คือผมขึ้นไป ก็ขึ้นไปเอาศพผ้ามันไม่มีผ้าก๊อตอะไรพวกนี้เอาผ้าปิดปากให้ขึ้นไป นอนตายเนี่ยหนอนตัวเท่าอย่างเงี้ยหนอนเนี่ยตามร่างเนี่ยผมได้มานิดเดียว พอเขาโดนนั่นนะได้มาตรงสะโพกนี่นิดเดียวส่งมากลับเมืองไทยขึ้นไปกับเพื่อน ไม่มีใครไปเพราะเขาไม่เห็นเหตุการณ์ผมอยู่เหตุการณ์ แล้วก็เอาขึ้นไปอยู่ตรงไหนก็ทำให้เพื่อนเข้าสุดท้ายของผมเป็นหน่วยเดียวที่พัก7 เดือนปกติก็พัก6 เดือน5 เดือนก็พักของผมไม่ได้กลับไปก็เยอะคือมันโดนมาเยอะโดนผูกไซเยอะคือมันอธิบายไม่ถูกว่ามันโดนมันแล้วมันกดดันตลอด บางคนก็ ไม่กลับมาพักแล้วก็ไม่กลับบางคนก็กลับแบบผมเนี่ยผมกลับเพราะในใจผมเนี่ยผมชอบอย่างนี้ผมจริงๆแล้วผมชอบการเป็นทหารถ้าอยู่บ้านก็มันเป็นเด็กเกเรหัวไม้อย่างเงี้ยไปอยู่อย่างนี้เนี่ยเอาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติดีกว่า